หนึ่งนาทีในการทำความสะอาด ควอตซ์และ chalcedony ค่ะ ก็อยู่ในมือแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นผลึกดิบนะคะ เป็น rock crystal นะคะ ถ้าเป็นสี colorless แบบนี้นะคะ หรือว่าสีใสนะเขาเรียกว่า rock crystal นะคะ ตระกูลควอตซ์เนี่ยค่ะ แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่า chalcedony อยู่ในกลุ่มของควอตซ์นะคะ เพราะว่าควอตซ์เนี่ยค่ะจะแบ่งเป็นผลึกหยาบ ผลึกหยาบก็จะเป็นผลึกแท่งๆแบบนี้ค่ะนะคะ แท่งๆแบบนี้เลยลูกค้าสามารถนำมาเจียนะคะ ขึ้นรูปเป็นเป็นแหวนนะคะ เจียขึ้นรูปเป็น faceted หรือว่าจะเป็น cabochon ได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ และก็ในตระกูลควอตซ์เนี่ยค่ะ มีทั้งสีชมพู สีม่วงนะ สีชมพูเรียกว่า rose quartz สีม่วงเรียกว่า amethyst นะ สีเหลืองเรียกว่าซิทรินนะคะ ฉะนั้นลูกค้าก็สามารถทราบเนาะว่าตระกูลนี้นะคะ จะเป็นตระกูลที่มีผลึกหยาบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะรู้ไปเพื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราอธิบายกันอีกทีนึงนะคะ และก็อันนี้ค่ะ เป็นตะเป็นผลึกละเอียดนะ ผลึกละเอียดลูกค้าจะเห็นในพวกที่เป็นการเจียแบบ cabochon แบบนี้นะคะ ที่เป็นผลึกที่เป็นวงนิ้วโป้งแบบนี้นะคะ จะเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ได้เจียเป็นสี่เหลี่ยม ไม่ได้เจียเป็นเหลี่ยมเนาะ ฉะนั้นเนื้อของเขาจะเนื้อคนละแบบ อันนี้จะเวลาการเกิดของเขาเขาจะเกิดเป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ แล้วเนี่ยการเกิดของเขาก็จะเกิดเป็นชั้นๆนะคะ เนื้อเขาจะละเอียดกว่านะคะ ก็จะแบ่งเป็นเนื้อหยาบและเนื้อละเอียดนะคะ ความแข็งของเขาก็คือแข็งเท่ากันเลย คือประมาณเจ็ด Mohs scale นะคะ ประมาณก็คือเจ็ด Mohs scale นะ ลูกค้าสามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้เลย ไม่ต้อง worry ว่ากลัวจะมีเป็นรอยได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นความแข็งมาตรฐานที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ แต่ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ที่จะห้ามสัมผัสหรือว่าแบบว่าเอาเก็บรวมห่อกับพวกเพชรหรือพวก cubic zirconia หรือว่าโทพาสหรืออะไร เพราะว่าพวก cubic zirconia หรือว่าโทพาสมีความแข็งประมาณแปด Mohs scale เนาะ แล้วก็เพชรนะคะ มีความแข็งสิบ Mohs scale ฉะนั้นเขามีความแข็งมากกว่าย่อมทำให้ถ้าเกิดถ้าสมมติว่าเอาเก็บรวมกันนะคะ มันจะขูดเนาะทำให้พลอยนะคะ เป็นรอยนะคะ เพราะว่าพลอยตระกูล amethyst นะคะ ความแข็งประมาณเจ็ด Mohs scale เนาะ ก็จะแข็งน้อยกว่านะคะ และก็ในตระกูล amethyst นะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะ ตระกูลพวกควอตซ์เนี่ยค่ะ คือต้องหลีกเลี่ยงพวกความร้อนเลยนะคะ พวกนำไปเผาหรือเอาไปหรือว่าสมมติเราผิงไฟหรือว่าเราจะเอาเข้าเครื่องไมโครเวฟเตาอบอะไรเงี้ย คือหลีกเลี่ยงเนาะ เพราะว่าอะไรนะคะ amethyst นะคะ จากการที่เขาเป็นสีม่วงๆแบบนี้ลูกค้าเห็นปะ ม่วงๆแบบนี้นะคะ เขาอาจจะเปลี่ยนสีนะคะ ให้เป็นสีของเขาอะค่ะ เขาจะเปลี่ยนตามอุณหภูมิ เขาเรียกว่าไง เปลี่ยนเป็น ไม่ไม่ใช่เปลี่ยนตามอุณหภูมิ เขาจะเปลี่ยนเป็นจากสีม่วงอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง หรือเปลี่ยนเป็นสีที่ไม่มีสีหรือ colorless เลยนะคะ และก็ซิทรินเหมือนกัน ซิทรินนะคะ ถ้าโดนความร้อนก็อาจจะทำให้เป็นสี ใสได้เลยนะคะ หรือว่า colorless นะคะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะ และก็ในการเก็บรักษานะคะ ลูกค้าหลีกเลี่ยงนะ ไฟที่แบบว่าไฟส่องแบบจ้าๆนะคะ หรือว่าไฟที่แบบไฟยนตู้โชว์ที่เปิดแบบทั้งวันทั้งคืน และก็จ่อไปที่ amethyst หรือเป็นพวกซิทรินนะคะ เพราะเพราะอะไรนะคะ แสงไฟจ้าๆแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้นะคะ สีของเขานะคะ จืดจางลงนะคะ นี่ค่ะ จะทำให้สีจืดจางลงนะ ถ้าพวก amethyst จะเป็นพลอยสีม่วงแบบนี้นะคะ ของเราก็จะมี amethyst นะคะ แล้วก็ lemon quartz ค่ะ แล้ว rose quartz ที่อยู่ในมือในมือนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ตามนี้เนาะ ในการล้างนะคะ สามารถเอาเข้าเครื่องล้างที่เป็นเครื่องอุลตราโซนิกได้เลย สบายๆเลยนะ เอาเข้าไปได้เลย เพราะว่าตระกูลนี้ไม่ค่อยมีรอยแตกนะคะ แล้วก็เป็นพลอยใสด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าอยากได้พลอยนะคะ ที่สวยงาม พลอยเม็ดใหญ่ พลอยใส สีสวย แนะนำเป็นตระกูลควอตซ์ได้เลยนะคะ ที่ใส่อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถซื้อนะคะ ใส่ได้สบายๆเลยนะคะ และก็นะคะ อยู่ในงบที่เราสามารถทำได้ด้วยนะคะ เพราะอะไรนะคะ เราสามารถ เพราะว่าพลอยในกลุ่มนี้เขาจะสามารถเกิดเป็นผลึกใหญ่ได้ด้วย แล้วก็มีความสะอาดด้วยในการดูแลรักษาก็สามารถดูแลรักษาได้ง่ายๆนะ เพราะว่าเขาไม่มีรอยแตกอะไรเยอะ เอาเข้าเครื่องอุลตราโซนิกได้เลยนะคะ ล้างแบบทำความสะอาดแบบ deep clean ได้เลยนะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีเครื่องอุลตราโซนิกหรือว่าหม้อตืดหรือว่าหม้อที่แบบเอาจิวเวลรี่เข้าไปนะคะ ปรับอุณหภูมิเสร็จปุ๊บแล้วก็มันจะเขย่าเขย่านะคะ ให้สิ่งสกปรกออกมาเนาะ ถ้าไม่มีหม้อตรงนั้นไม่เป็นไรนะคะ ใช้น้ำสบู่เฉยๆนะคะ น้ำสบู่ล้างทำความสะอาดก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ พวกตระกูลนี้นะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ก็เดี๋ยวทวนอีกทีนึงนะคะ เครื่องอุลตราโซนิกสามารถล้างเข้าไปได้นะ แล้วก็น้ำสบู่ล้างได้ หลีกเลี่ยงความร้อนนะคะ อาจจะทำให้ amethyst นะคะ เปลี่ยนสีนะคะ จากสีม่วงเป็นสีเหลืองหรือสีใสได้เลยนะคะ และซีทรินนะ จากสีเหลืองเนี่ยจะกลายเป็นสีใสนะคะ เพราะว่าแทนที่จะสีมันจะสวยใช่ป่ะ แล้วก็เป็นสีใสกลายเป็นสีที่แบบราคาถูกไปเลยนะคะอ่าโอเคนะคะ และก็หลีกเลี่ยงที่เป็นแสงแสงที่แบบจ้าๆนานๆนะคะ จะทำให้ให้ amethyst หรือซีทรินนะคะเขาเขาจะทำให้แบบสีมันเปลี่ยนหรือสีมัน fade สีมันจางลงนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ